สวัสดีครับพบกับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่หน้าวัดเขาคูบานะครับ ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ย เหมือนทั้งลมเหมือนทั้งฝนมันจะมานะทุกคนครับ นี่ครับทุกคน ไม่นะครับคืนนี้ จะดู ลิเกครับฝนอย่ามานะฮะ โอ้ตายห่าแล้วนะครับทุกคน นะครับป้ายดำดงก็อยู่หน้าวัดนะครับอย่าเพิ่งมานะครับฝน โอ้จะห้ามได้ไหมเนี่ย FC นะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ตอนนี้ลมมาแล้วแหละ นะครับ ลมมาแล้ว โอเค ไปทุกคน นี่นะครับ โปสเตอร์ข้างหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ไปพร้อมยังทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้สภาพฝนไม่เป็นใจนะฮะ โอ้ท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับ ครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับทุกคนทางเข้าเลยนะฮะ ลิเกก็อยากเล่นแต่ว่าฝนมันจะมานี่แหละนะครับผม ตอนนี้ครับบรรยากาศนะครับฝน มันจะมาครับทุกคนครับไม่อยากให้มามันก็จะมานะครับลมแรงมาพร้อมแบบท้องฟ้ามืดครึ้มดำเลยนะฮะ โอ้ย เว้นสักวันไม่ได้เรื่องไงฝนเนี่ยนะครับ แม่ค้าพ่อขายกำลังขายดีอยู่นะฮะ ฝนมานี่คือไล่แขกเลยเด้อนะฮะ โอ้ นี่ครับภาพบรรยากาศกำลังสวยนะครับ โอ้โหกลางคืนกับกลางวันต่างกันลิบเลยนะครับ กลางคืนน่าเดินมากนะครับแต่ขออย่างเดียว ถ้าฝนตกมากระหน่ำก็นะ โอ้ของกินเยอะนะครับ ลมมาแรงครับทุกคน สังเกตต้นโพนะฮะ
อุ้ยไอ้อ้ำ อ้ำเร็วๆไปกลับบ้านก่อนดีกว่าไปถ้ามันตกแล้วเอาไม่อยู่เดี๋ยวเปียก
รอดไหมเนี่ย โหกังหันนี่หมุนติ้วติ้วเลยนะครับทุกคน เอาแล้วครับทุกคนเราถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับจะรอดกันไหมเนี่ยนะครับวันนี้คืนนี้นะครับ
ถูก 49 บาททุกรุ่นเต็มจอ
โอ้ฝน
80 สายชาร์จ
เอาเวทีลิเกระวังนะครับลมมันแรงนะระวังขาดนะ
ลมแรงมากนะครับทุกคนนะ
ไป
ที่สระบุรีลมแรงจริงๆนะครับทุกคน เนี่ยครับ
หลวงพ่อปัดไปทางอื่นแล้ว
เอาโคศกก็ประกาศใหญ่เลยนะครับ
ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้ว
ไอ
ด้วยอำนาจบารมีหลวงพ่อท่านพระมหาสมบัติประเรียนธรรมสี่ประโยค
นะครับ และแล้วเราก็ถึงนะครับ
หลวงพ่อผู้มีเมตตาธรรมมีบุญบารมีมีญาณการพัดไปทางอื่นแล้วครับจะไม่กลัวฟ้าเปิดก็ถึง
ครับสวัสดีครับ อ่า ฮะ อยุธยาไปอยู่ในอำเภอเมือง
ไปเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปก่อน
ถ้าลมแรงพัดไปเลยครับพัดไปตกที่
อ่ะโอเคครับ
สนามแข่งเรือของกระขำเลยครับสมุทรสาคร
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเวทีเรานะฮะ
ตอนโทรมาแล้วว่ากำลังตกกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับ
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับ
ถ้ามาถึง3 วัน 3 คืนหลวงพ่อไม่อยู่วัดแน่นอนจะไปเป็นก้อนเมฆแน่ๆอย่างไรก็พระเดชพระคุณพระคุณเจ้ายังให้กำลังใจนะพ่อ
โอ้ลมแรงมากครับทุกคนครับ FC ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรู้สึกว่าร้านค้าจะปลิวเหมือนกันนะฮะ
ครับนั่นก็
<laughs>
นะครับกระเช้าย้อนแสงไม่อยากให้พี่น้องที่ตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะบอกว่าอยากเห็นลิงอีกนะครับ
ปลิวเหมือนกัน
ขอบคุณเลยนะ
พัก 2 วัน2 คืนก็
อันนี้คือเครื่องเสียงนะครับ
คนตัวเราแล้ว
ทางทีมงานรุ่งฟ้ากฤษดานะครับเขาก็ดูเรื่องระบบไฟเรื่องอะไรเพราะว่า
ครับ
ถ้าฝนมันตกนะครับ
ใจนะครับพี่น้องสาธุช
เดินทางเข้าครับเดิน
<laughs>
นคนไทย
มันก็จะทำให้ที่นี่เปียกนะครับทุกคน
20 บาท 20 บาท
วันนี้เป็นวันที่3ของงานก็ไม่ขาดสายนะครับเดินทางมา
นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
เดินครับนะไม่ตกแล้วไปแล้ว
รถจักรยานยนต์ก็เข้ามาสู่งานวัดสระบุรีแล้ว
มันช่วงจังหวะลมหมุนครับไปพอดี
ตอนนี้นะครับก็เก้าอี้เนี่ยนะครับก็มีมาถึงตรงนี้เลยนะครับนี่คือเก้าอี้นะครับ
นะครับกับทุก
นะครับ
ที่เราแก้ไขสิ่งดีๆให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
เอา FC ครับผมมานี่จังหวะแบบลมพัดแล้วก็ท้องฟ้ามืดครึ้มดำเลยนะครับนี่นะครับ
วันที่7
รอดไม่รอดนะครับแต่ขอให้รอดนะครับขอให้
เดือน มีมาเลย
ตกได้แต่ตกน้อยๆนะครับ
เอา 357 ออกแล้ว 357หนู
วันพระ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยัง
357
นี่ครับเขาก็มานั่งดูลิเกกันนะครับทุก
เลข 3เป็นประตูเลข 3เลข 3
ทุกวันนะครับ
คน นะครับ
สีฟ้าสีฟ้า
พี่น้องจะมาร่วมทำบุญตักบาตรก็
เอาละ
357 ออก
ขอเชิญ
นี่นะครับ
แล้วจ้า
นะครับในยามเช้า
เลขสีฟ้าสีฟ้า
ก็จะทำบุญ
โอ้โหข้างหลังนี่มืด
เทน้ำเทียนหล่อเทียนพรรษา
เมฆโคตรดำเลยครับทุกคน
งานแรกไม่ตกแล้วจ้า
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
จะรอดไหมเนี่ยนะครับตอนนี้เมฆอย่าให้มันรวมกันนะครับ
ไปตกคลองตะขำเลยจ้า ไปตกสนามแข่งเรือคลองตะขำมันแพ้ไปเลย อ้าว357 357เอายังไม่เจอครับ
อันนี้เอามากันฝนใช่ไหม
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
<laughs> ไม่ได้เอามาปูนะครับเอามากันฝนนะฮะ
357
นะครับ เอานะครับ
โทรศัพท์นี่ไง ไอโฟนออกอีกแล้ว
เอาละครับทุกคน
357ก็ไป3นาที
นะครับ
อ้าว 357 ไอ
นี่คือ
โอ
โฟน15 ออกแล้วจ้า
ปัจจุบันเลยนะครับปัจจุบันเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
คนดวงดีวาสนาดีโชค
โอ้
อันนี้ใครจะ
ดีมี 20 บาทก็ได้ไอโฟนบอกงั้น
ไม่ได้เกี่ยวนะจ๊ะ
นะครับทุกคน
อิจฉาไหมไม่อิจฉานะครับก็ขอโมทนาด้วยนะครับกับผู้ที่ นะครับ ได้สิ่งดีๆมีประโยชน์กับชีวิตโอ้ยตัวน้อยๆแม่พามาก็ถือว่า
โอ้โห นะครับทุกคน ไม่รู้จะ เราเจอพระเอก เราเจอพระเอก
เกิดมาแล้วเขามีบุญมีวาสนาติดตัวตามตนมา
แม่ บรรยากาศโคตรดีเลยเราฟ้าบ นะฮะเจอพระเอกอยู่
จับอะไรหยิบอะไรก็
นะครับพระเอกแนทลุงฟ้าโอ้โห
เป็นกำไรชีวิตทั้งนั้นพ่อแม่ก็ชื่นใจนะครับก็ขอให้นะครับ
นะครับพระเอกแนทลุงฟ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ความสุขที่เดินทางมาถึงลานวัดลานบุญวัดเขาคูบานั้น
อ้าว
ได้บอกต่อกันไปถึงผู้
พระเอกแนทพระเอกแนท
แค่นี้ก่อนครับฝนตกเนาะ
ที่นะครับ ยังไม่ได้มาก็ขอประชาสัมพันธ์ว่า
อ้าว มาเลยครับ มาเลยมาเลยสองมือยกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาฝนไม่ตกแล้ว
วัดเขาคูบายังมีงานอีก 2 วันนะครับ วันอาทิตย์เป็นวันสำคัญที่จะเชิญชวนกับพี่น้องผู้ที่
อากาศเย็นสบาย นะอากาศเย็นสบายไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ไม่เคยพักผ่อนหย่อนใจใน
ฝากนั้นก็ต้องแต่เรื่องเต็นท์แล้วนะเต็นท์แม่ค้านะ
เวทีสวดนพเคราะห์ที่เคย
เต็นท์แม่ค้าระวังนะครับลมมันแรงนะ
มีจัดขึ้นที่วัดเขาคูบาประจำ
ถ้าภาษาเพชรบ้านผม
ครับสวัสดีครับ
ก็คือพระครูพิพิธ
บอกถ้าลมแรงถือว่าลมพัด
หล่อๆ
ปริยัติ
ไปหมด
เลยครับ
กิจด็อกเตอร์
ครับ
โอ้โห
เจ้าอาวาสวัดเขาคูบา
เรานี่โชคดีนะครับเจอพระเอกแนทลุงฟ้าก่อนเลยนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับมาเลยจ้า
มีความเมตตาอยาก
โอ้ถ่ายรูปกับ FC
สอง
ให้
นะครับ
มือยกกระเป๋าสองเท้าก้าว
ผู้ที่ นะ
นี่นะครับ
เข้ามา
ครับ
ถ่ายรูปกับ FC นะตาม
เลยจ้า
ได้
ก่อนตอนนี้
20
ผู้
ผม
บาท
ที่มาเป็น
ตามไปถ่ายก่อน
20 บาท 20 บาท
ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ได้มา
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็เรียน
ที่
นี่
เชิญ
วัดเขาคูบาได้เข้าพิธีนะครับสวดนพเคราะห์108 จบโดยธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็น
เป็นไงเนาะ
แนวทางแนวนำที่จะทำให้ สาธุชนคนชาวพุทธเราได้รู้ถูกเข้าใจถูกว่าชีวิตนี้
ตอนนี้พระเอกแนทลุงฟ้านะครับถ่ายรูปกับ FC นะครับ
เกิดมาแล้วอย่าให้มันตายไปฟรีๆก่อนจะตายก็ได้ทำสิ่งดีๆไว้ด้วย
ทึบทึบทึบ
นี่ก็คือ
ขอบคุณน้ำมะนาวน้ำผึ้ง
ประโยชน์นะครับ
โอ้ยเนื้อหอมเหลือเกินนะครับ
มะนาวครับแม่ สุดยอดความอร่อยครับ
ทึบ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 
กินแล้วชื่นใจ
ลุงฟ้านะครับลุงฟ้าคุณแม่มารอแล้วนะฮะ อ๋อไม่เจอดำดงน้อยด้วยนะครับ เอ้าดำดงน้อยดำดงน้อย ว้าว
ครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่จะมี
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักน่ารัก
ลิเก
โอ้โหนะครับ
รุ่งฟ้าจิตวาบารมีนะครับหรือ
ยังไม่ทันได้เดินไปไหนนะครับ นี
ที่
่
ชื่อดังใน TikTok ก็คือนุ่นดำรงนะครับนั่นก็ ก่อนที่จะ
โอ้เนื้อหอมจริงๆนะครับ
ได้ดูก็ขอเชิญนะครับบูชาดอกไม้เทียนธูปเป็นที่ธูปนะครับแผ่นเทียน
พอดีพวกกันเองไปที่ค่ายองครักษ์โทรมาถาม
นี่
เพื่อจะนำ
ว่าจะมา
แม่มาตั้งแต่4
ไป
ทองสอยดาวที่วัดเขาคูบา
โมงนะครับ ว้าว
หล่อเป็นต้นเทียนพรรษาปี 2567 เมื่อ
ก็เลยโทรมาถามว่าฝนตกเปล่าเราบอกไม่ตกแต่ที่คลอง 15คลองตะกบเนี่ยตกสนั่นเลย
ท่านหล่อเทียนเสร็จแล้วถูกเทพแก้วจาก
เขาโทรมาสอบถามครับว่าที่เขาคูบาตกไหมไม่ตก
พร้อมจาก ประพิธี
โอ้ย
กำลังจะมาครับได้เจอกันลูกเจอกัน
เยอะเลย
ทำบุญสังฆทานนะ
อบตโม หมู่ ทองประสิทธิเวชคนชนะทอง
เงินทอง ตาม
ชู
ชนะ
อัธยาศัยหรือจะทำบุญ
นิ้วชูนิ้ว
นะ
ทั่วไปทำบุญ
ที่หางแดงแป๊บเดียว
โอ้
ประจำวันเกิดนะครับผู้ที่เก็บพวงมาลัยก็จะมี
มาครับมาครับเรียนเชิญเลยจ้า
รางวัลที่ติดอยู่หน้า นะครับประจำวัน
ฝนไม่กลัวนะครับ
ท่าน
กลัวว่าจะไม่ได้ถ่ายรูปกับพระเอกของเรานะครับทุกคน
ไม่มีแลกไม่มีเหรียญก็มีที่แลกเงินแลกเหรียญเหรียญสตางค์นะครับกับเจ้า
นะครับ
ก็พอดีครับก็ไม่
หน้าที่กับพระคุณเจ้าที่นั่งประจำอยู่นั้น
ตกก็เวลา 6 โมงกว่าแล้วเนี่ย
ก็ขอโมทนาหรือจะทำบุญหลอดไฟทำบุญกระดิ่งทำบุญ
นะ 6 โมงจะครึ่งแล้ว 6 โมงจะครึ่งแล้วนะก็
กระเบื้อง
พอดีครับเช้ามืดพอดีครับฝนไม่ตกครับวันนี้ไม่ตกครับ
ก็ขอเชิญนะครับหรือจะบูชา วัตถุมงคลที่พระคุณเจ้า
เพราะว่าตั้งจิตมาแต่ใจตั้งใจมาแต่บ้าน
เอาละตอนนี้นะครับ
ได้สร้าง
ตั้งใจมาเป่า
แม่ๆนะครับ
บุญ
คาถาครับ
มาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ
ไว้ให้กับ
เอาเรียนเชิญเลยจ้า
พี่น้องนะครับเพื่อเป็นของประทับใจใน
นะ ท่านที่ปิด
ตัวจริงหล่อมากครับ
เรียนใน
ทองไหว้พระหล่อเทียนเสร็จแล้วเรียนเชิญเลย
หน้าร้านค้าต่างๆก็ขอ
นะมาตักไข่พาโชคทางด้านนี้ก่อน
ประกาศประชาสัมพันธ์ว่าวัตถุมงคลที่วัดเขาคูบานะครับ
นะตักไข่ใบละ 20 บาท ของรางวัลยังไม่ออกยังออกไม่หมดของรางวัลใหญ่ๆยังอยู่อีกเยอะเลยครับ
หรือพี่น้องผู้ที่จับจองเป็นเจ้าภาพต้นเทียนพรรษาพระคุณเจ้าก็มีความเมตตา
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไม่ว่าจะเป็น เครื่องซักผ้าไม่ว่าจะเป็น
ที่จะให้
หม้อชาบูเตาปิ้งหมูกระทะ
เหรียญนะครับ เป็นล็อกเก็ตสวยสวยอยู่ในกรอบทองนะครับไม่ลอกไม่ดำเก็บ
ยังอยู่เพียบเลยครับยังไม่ออก นะยังไม่ออกจ้า เอาเรียนเชิญเลยจ้าเรียน
ไม่ได้
ก็โชคดีมากนะ
เชิญ
แต่จะมี
ครับเจอพระเอกรุ่งฟ้าก่อนเลยนะครับ
เอาเรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญ
ข่าวถึง
นะเรียนเชิญเลย
การเดินทางนะครับที่จะทำสิ่งที่
นะ 20 บาท 20 บาทจ้า วันนี้แม่
ผิดศีลผิดวินัยนะก็จะได้เจอสติอยู่ใน
ของรางวัลมาอีกแล้ว น้ำยาล้างจาน แล้วก็ฝอยขัดหม้อ
ภาพล็อกเก็ตนั้นนะครับก็ขอโมทนาสาธุกับพี่น้องที่เคย
มาแล้วเอาเรียนเชิญจ้าเรียนเชิญเลย 20 บาท20 บาทมาเลยจ้า
ได้ ล็อกเก็ตไปแล้วและปีนี้ท่านก็ยังมีความ
โอ้โห อ้าว ดำดงมา
ครับ
เมตตา
แล้วดำ
พระเอกแนทรุ่งฟ้านะครับ
ล็อกเก็ตนั้น
ดงมาตักไข่ก่อน
ให้กับ
ก็คน
เลย
ผู้ที่เป็นเจ้าภาพต้นเทียน
มันหล่อให้ทำยังไง
มาแล้วดำดงมา
นะครับ
นะครับก็
ตักไข่ก่อนแล้ว
ท่านใดจะจองต้นเทียนพรรษาต้นละ
ดำดงฮัลโหล
1,200 บาท
เอาละครับ
ดำดงสวัสดีค่ะ
ต้องได้ถ่ายรูปนะครับแม่ๆต้องได้ถ่ายรูปนะครับ
โอ้โห ดำดงตัวจริงมาแล้ว
ครับก็ขอโมทนาบุญกับพี่น้องนะครับที่เดินทางมา
กว่าจะผ่านด่านนะครับ นี่ <laughs> กว่าจะผ่านด่าน
ได้
หลบฝนก่อนเนาะ
ได้ทำบุญวัดเขาคูบาแล้ว
นะพระเอกเราหลบฝนก่อนนะครับ
เอาเรียนเชิญมาตักไข่พาโชคก่อนพี่สาว
นี่
มาวัดดวงก่อนวัดดวงก่อน
ทุกที่สุปโน
เดี๋ยวมาไปแล้วลูกจะให้
ปสาธุ
อ้าว
ต้องไป
ภรรยานะครับ
นี่นะครับไปดูแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ
20 บาท 20 บาทมาเลยจ้า
มาถึงแล้วก็
ตักไปละ
เออ
บูชาดอกไม้เทียนธูป
20 บาท
ตึ๊ดตึ๊ด
ตักไข่พาโชคมีรางวัลทุกคลิป
เทียนความอนุโมทนาด้วยกับต้นโต
มีรางวัลทุกคลิปแม่
อยู่สะพานแล้ว
ลมพัดเย็นสบายครับมาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
นะครับ นี่ครับคนคณะเวทีนะครับทุกคน
20 บาท 20บาทมาเลย
นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
น้องสาวเข้ามานี่เลย
นะครับ
ใจที่ทางใจ
ถ้าใครซื้อ
ก็อย่าลืมก็
100 บาทเราให้บัตร5ใบ
ผู้ที่
ใครซื้อ5ใบเราคิดราคาแค่100
โอเค ปึ๊บ
เดียว
เราทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทียน
นะ 5ใบ 5 ใบค่ะ
โอ้โห
5 ใบ 100 บาทเลยค่ะ
สุดยอด นะครับ
กัมพูชานะครับล้วนแต่
<laughs>
ญาติ
ครับ
น้องเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็
ปึ๊บ
มาร่วมทำบุญที่วัดเขาคูบา
นี่ก็เป็นเวทีนะครับทุกคนนะฮะ
มาครับมาครับมาครับเอาดำดงจัดเลย
นะครับ นี่
ถ้าได้จักรยานพี่ขอนะดำดง
นะครับ คืนนี้นะครับ ตกแต่ก็อย่าตกเยอะนะครับเพราะว่าคนอุตส่าห์จะมาดูนุ่นดำดงพระเอกรุ่งฟ้าพระเอกนุกฤษดานะครับ
เลย
รู้สึกว่าจะลงเม็ดมาแล้วนะครับทุกคนนะฮะ
ไทยพาโชค
เอาแล้วฝนมาแล้วนะครับฝนมา
ให้ซื้ออีกเลยบอกใครให้ 5 ใบ
นะครับฝนมา นะครับ ฝนมาแล้วอ่ะ
เรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญเลยจ้า
เอาแล้วนะครับ เอานะครับแตกตื่นกันแล้วครับตอนนี้ฮะแตกตื่นกันแล้วแม่ไหวไหมครับ
ไม่ไหวก็เรียนเชิญเข้ามา
ฝนเทียมเปล่า
ด้านในเต็นท์ก่อน
ฮะ
ฝนเทียมเปล่า
นะ
ไม่ใช่ฝนเทียม
มาขายที่เราด้วย
ฝนจริง
ฝนจริงเลยนะ
ฝนจริง
ที่
แม่บอกฝนเทียมได้ไง
ก็ได้นะครับ
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วเปิดแล้ว
อยู่ด้านนอกก็โอ้
โอ้ย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้
พระบุรุษ
เอาหลบฝนกันก่อน ลิเกเล่น3 ทุ่มรอก่อน
คงจะ
นะครับตอนนี้เพิ่งจะเท่าไหร่เอง
นั่ง
6:30อยู่เลยหลบฝนกันก่อน
เพราะใคร
นะครับ
ลม
เดี๋ยวเรามาดูการหลบฝนนะครับนู่นอยู่ที่โบสถ์เต็มเลยฮะ นึกว่ามีงานบวชนะครับไม่ใช่นะฮะ มาหลบกันในโบสถ์นะฮะ
นะครับอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไร
เอา นะครับ
เกิดเป็นคนต้องมีความ
โฆษกครับ ฝนก็ต้องกลัวเลยฮะฝนตก
มาครับมา
นะครับ
เร็ว
โอ้เรามาอาศัยหลบที่โบสถ์นะครับ
รับมาโมดเลยครับเหมือนเดิมครับ
<laughs> โอ้นะครับ
ตกแล้ว
นึกว่ามีงานบวชนะ
20 บาท20 บาทมาเลยจ้า
<laughs> เอาแล้วครับทุกคน
มาเลยครับทีมงานวงพิพาทน้อยวงใหญ่
นะ โอ้ยตายแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้มันลงจริงๆครับ วิลงเม็ดจริงๆอ่ะ
ตรงนี้ก็ไม่พ้น
ไม่พ้นนี่อีกอ่ะลมมันสาดเนาะ
พี่น้องที่อยู่ด้านนอกเข้ามาหลบฝนใต้ ร่มใต้เต็นท์ใน
เอาแล้วเรา
ต้องหลบตรงนี้
ปรพิธีนี้ก่อนนะ
ตรงไหนดีครับ
นี่
ครับเพื่อจะได้ไม่
ตรงนี้นะ อ่ะนะครับ
เป็นหวัดเป็นไอนะครับเก้าอี้มีอยู่นะครับก็สามารถหยิบมานั่งได้นะครับ
ปึ๊บ โอ้ย และแล้วเราก็มาติดฝนด้วยกันนะครับทุกคน
เก้าอี้ที่มีอยู่
เออ
ก็จะกลับไปอาบน้ำซะหน่อยไม่ได้
มา นั่ง
ไม่ต้องอาบแล้ว
ไปเลย
ไม่เป็นไร
เทวดาอาบให้แล้ว
อยู่ตรงนี้เอง
ฮะเหรอ
คงจะ
อุ้ยมันตกหนักนะเนี่ย
ได้ในวันนี้นะครับก็
โอ้ยทุกคนครับ
ดีใจนะครับ
จะได้ดูดำดงกันไหมเนี่ย
เห็นว่า
ฮะ
FC นะครับ
<laughs>
ติดตามเขามาตลอด
ใจ นะครับ
วันนี้ต้องได้ดูนะ
แล้ว
ตามตั้งแต่เขาเล่นกับสอนรามแล้ว
เราก็
เหมือนกัน
เพราะตั้งแต่เขา
นางเอก
ไม่เล่นกับสอนรามเราไม่ดูเลย
สอนราม โอเคเราตามน้องนุ่นอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้มันแรงมากเลยนะ
จับเลย
เอาแล้วครับทุกคน
เลย20 บาท20 บาท มาเร็วมาช่วยกันหน่อยเร็ว
โอ้มีร่มนะครับมีร่มป้องกันนะฮะ
ในเต็นท์มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้โห ฝนครับผมหลบอยู่ในโบสถ์ยังจะซัดผมอีกเหรอครับเนี่ย
แต่คนเต็มเองผมก็เจ็บครับ
โอ้ นะครับ ตอนนี้ด้อมทั้งหลายต้องหลบฝนนะฮะ แมงกะบี้ครับ แมงกะบี้อยู่แล้วครับ
ดูใน YouTube
<laughs> อ้าวครับผม
อยู่กับลุงพล
ใช่ครับ ตอนแรกอยู่กับลุงพล
เราไปไหนแฟนไปไหน
ใครนะ อ๋อแฟนอยู่เทพครับ
อ้าวไม่มาด้วยเหรอ
อุ้ยใช่ครับ อ๋อขอบคุณครับ มาติดฝนด้วยกันแล้วครับ ขอบคุณครับ อ๋อเราก็ต้องมาทำคอนเทนต์ใหม่ ครับผม
มากับลิเก
เปียกฝนแล้ว มากับลิเก <laughs> โอ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งพูดเยอะ ตอนนี้ ฝนมันเล่นเราแล้วแหละ ใช่ครับกำแพงเพชรครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ มันเป็นคลิปครับผม ไม่ใช่ไลฟ์สด ไม่ใช่ไลฟ์สด ตายแล้ว ไม่มีฟ้อง <laughs> สอนรามใจดีครับ สอนรามใจดีไม่ฟ้องไม่ฟ้อง อ่ะ นะครับผม
ไปละ20 บาท
FC ครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ ฝนได้หยุดไปพักหนึ่งนะครับ แต่ มันจะมาอีกหรือเปล่า มาแน่นอนครับ มาแน่นอน นะครับ ตอนนี้บรรดาแม่ๆหายไปหมดแล้วครับ นะฮะไปอยู่ที่โบสถ์กันหมดแล้วนะครับ ไปอยู่ที่งานกันหมดแล้วครับ เพราะว่าที่งานนะครับ มีเต็นท์นะครับ มีเต็นท์ นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่นะครับ ล่าสุดนะครับ
เอาเปิดก่อน
นี่ ตกทะเจิงเลยนะครับ ทุกคน เนี่ยน้ำเจิงไปหมดเลยนะครับ
เอา
ก็เครื่องเสียงไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคนนะ
มีโอกาสแล้วจ้ะ
ครับ
มาหล่อเทียนพรรษาที่วัดเขาคูบาตรงกับวันศุกร์ที่12 กรกฎาคม
โอ้แมงกะบี้ก็มาจังหวะที่แบบฝนกำลังลมกำลังมาเลยนะครับ
เอาซื้อเลยจ้า 300 บาท
เราตั้งจิตตั้งใจกันหลวงพ่อตั้งจิตใจกัน
จ้า 300 บาทจ้
นี่คุณ
มาหล่อเที
า
แม่เขา
ยนพรรษาในวันนี้นะอนุโมทนาศรัทธาของทุกท่านเลยนะขออนุโมทนาศรัทธาของทุกคนเลยนะครับ
อดทนเหลือเกิน นะครับคุณแม่เขาใจเหลือเกินนะครับคุณแม่นะฮะเดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อน
ถือว่าวันนี้วันดีเช่นกันนะจ๊ะ
ได้นั่งดูหน้าเลย
วันเสาร์เราจะดีปีมา
คุณแม่ คุณแม่ไม่กลัวฝน
มาอีกแล้ว
ไม่กลัวฝนนะ
กลัวฝนกลัวเปียกเดี๋ยวไม่มีโต๊ะนั่ง
ผมก็หาจาไปแล้วนะครับก็อนุโมทนา
อ๋อเดี๋ยวไม่มีโต๊ะนั่ง
เดี๋ยวโต๊ะหายเดี๋ยวโต๊ะหาย
มันไม่หายหรอกโอ้โห
จะมาหล่อเทียนพรรษาท่านเดียวจ้ะ
เอา
ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านนี้นะจ๊ะ
ระวังสุขภาพนะคุณแม่นะ
จ้ะ ก็บริการตรงนี้
ค่ะ
รักษาสุขภาพครับ
ก็อยู่ตรงนี้จ้ะอนุโมทนาศรัทธาของทุกท่านเลยนะครับขอ
รักษาสุขภาพอยู่แล้ว เหมือนกัน
อย่าให้
อนุโมทนา
นะ
โดนฝน
ศรัทธาของทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะ
โอ้คุณแม่เหลือหนึ่งเดียวนะฮะ เหลือหนึ่งเดียวทุกคน
วันศุกร์สดใส วันศุกร์อาทิตย์ดีดวงใจ
มา
จะได้มีโอกาสมาหล่อเทียนพรรษา
นะครับด้วยใจที่แบบกลัวเก้าอี้หายนะครับ
นะครับก็ดอกไม้ก็ขออนุโมทนาศรัทธาของทุกท่านก็ขออนุโมทนาศรัทธาของทุกคนเลยนะจ๊ะ
กลัวใครขโมยเก้าอี้หรือมีจะคนมาสวมรอยเก้าอี้นั่นแหละ นะครับตอนนี้รู้สึกฝนจะเริ่มมาอีกแล้วนะครับ
นะครับ
ฝนจะเริ่มมาอีกแล้วโอ้
เชิญจ้าบูชาดอกเทียนนะดอกไม้ธูปเทียนแล้วแต่กำลังศรัทธานะฮะแล้วแต่กำลังศรัทธาก็ขอ
อ้าว
โห
อนุโมทนาศรัทธาของทุกท่าน
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยโอ้โหอยากจะได้รางวัลใหญ่บ้างเนี่ย
ก็ขออนุโมทนาศรัทธาของทุกคนนะจ๊ะอนุโมทนาจ้า
รางวัลใหญ่ๆ
ตอน
สาธุของทุก
อ้าว
นี้นะครับบอกเลย
ท่านนะที่
ใครได้ร่มไป
ว่า
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
โชคดีแล้ว
ฝนกระหน่ำนะครับฝนกระหน่ำ
หล่อเทียนพรรษาในวันนี้นะ
อ้าวใครเอาร่มไป
แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับแล้วแต่กำลังศรัทธา
ของใครเอาลงไปเร็ว
นะฮะราคาดอกไม้ธูปเทียนเราไม่ได้ตั้งราคาไว้แต่ประเลยนะจ๊ะเราร่วมช่วยๆกันจะอนุโมทนานะอนุโมทนาศรัทธาของทุกท่าน
นะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับทุกคนนะฮะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ต้องขออนุโมทนาศรัทธาของทุกคนนะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อเทียนพรรษาณวัดเขาคูบาของเราในวันนี้นะครับ
โอ้ เละ โจ๊กเลย
ถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะรักษาขนบประเพณีอันดีงามที่ชาวพุทธของเราได้ทำกันมาต่อเนื่อง
ตอนนี้นะครับคนก็มาหลบข้างในกันเยอะเลยนะครับ
วัดเขาคูบาของเราก็หล่อเทียนมาทุก
นี่นะครับ
หลายปีนะฮะปีนี้ก็
โอ้โห Honda Wave ยังอยู่นะครับทุกคนนะครับ
ย่างเข้า 20 กว่าปีแล้วนะที่เราอยู่กันตรงนี้นะฮะก็รักษาขนบประเพณีนี้ให้ลูกหลานได้รู้ว่า
อ้าวตักเลยครับตักเลยครับเอาคนพี่เสื้อเหลือง
เวฟยังอยู่เวฟยังอยู่
ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
300 บาทได้รางวัลใหญ่ไหม
โอ้
ให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ
เอารางวัลใหญ่ๆไปเลย
ก็เป็นโอกาสดีจ้ะ
นี่ครับตักไข่ปลานะ
โอกาสดีที่โอกาสเพียงครั้งเดียวหนึ่งปีเราจัดเพียงครั้งเดียวนะจ๊ะ
รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ขึ้นอยู่กับมือใคร
มาหล่อเทียนพรรษาณวัดเขาคูบาของเรานะครับไม่ว่า
ขึ้นอยู่กับดวงใครนะครับนะ
เราจะมี คนรุ่นใหญ่และใจ
เนี่ยถ้าให้ผมตักก็ได้1 2 3 4 5เหมือนกัน เรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญเลย
ไข่ปลาเยอะมากครับทุกคนนะครับ
เรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญ20 บาท20 บาท
นี่ครับภาพบรรยากาศฝนตกแต่ว่าข้างในมีเต็นท์ นะครับแต่ว่าลิเกคืนนี้ไม่มีโดม เพราะว่าจัดหาไม่ทันนะครับทุกคน
ตักเลยครับตักเลย20 บาท20 บาทจ้า
เละเป็นโจ๊กเลยพระเจ้านะครับพระเจ้า
20 บาท20 บาทตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม อันนี้รางวัลพิเศษครับ รางวัลพิเศษรางวัลพิเศษ
นี่ครับ FC ครับเดี๋ยวยังไงแมงกะบี้นะครับจะต้องกลับไป ที่ห้องก่อนนะครับเพื่อจะโหลดคลิปนะครับ นี่ครับแมงกะบี้ต้องขอถุงแม่ค้ามานะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาแล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้อร่มนะครับ ไปซื้อร่มมากางสำหรับ ไลฟ์สดคืนนี้นะครับ ฝนไม่น่าตกครับแต่ก็ตกนะครับทุกคน นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับในตอนนี้นะครับฝนเจิ่งเลยนะฮะ นะครับ นี่ครับทุกคน ฝนจะหยุดไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าฝนจะหยุดหรือไม่หยุดนะครับ นี่น้องน่ารักนะครับ ปึ๊บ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 
ศรัทธาอยู่ที่จิตศรัทธาอยู่ที่ใจ
แมงกะบี้จะต้องวิ่งสู้ฟัดแล้วนะทุกคนนะครับ
ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับนะ แฟนคลับของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะ
เดี๋ยวแมงกะบี้มานะ
นะครับที่จะมาดูผลงานของนักแสดงนะ
ครับ ไปเอาเสื้อกันฝนก่อนนะครับ
นะครับนุ่น
ไปเอาเสื้อกันฝนก่อนนะครับ
ดำดงนะฮะอันนี้ก็
ตอนนี้เละไปหมดแล้วนะครับ
มีแฟนคลับมากมายด้วยกันนะฮะอันนี้อนุโมทนาศรัทธาของทุกท่านเลยนะครับนะ
เละไปหมดแล้ว โอ้
เมื่อได้แผ่นเทียนไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับนะแล้วเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระขอพร
โห นะครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ FC เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ร้านค้าทุกร้านนะครับ ปิดร้านอยู่นะครับจริงๆก็ยังขายอยู่แหละแต่คราวนี้ฝนมันมาน่ะทุกคน โอ้ ยูทูบเบอร์ก็ต้องรายงานข่าวนะครับทุกคนนะครับ โอ้เดี๋ยว น้ำก็เข้ากล้องบ้างนะทุกคนนะครับน้ำนะ ไปแล้วทุกคนนะครับ โอ้ย ลุย นะครับ กลับก่อน FC กลับก่อน ผมน่ะเปียกหมดแล้ว นะครับเปียกหมดแล้ว ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาตอนแรกว่ากะจะมาถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้ FC ดูก่อนไง ยังไม่ทันจะไลฟ์สดเลย นะครับ โอ้ นะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมออกมาจากข้างในก่อนนะครับจะต้องกลับไป ที่รีสอร์ทก่อนนะครับ
เข้ามาเดี๋ยวคุณวนไปด้วยจอดหลังนี่ครับรถ
โอ้ลำบากครับวันนี้ FC บอกเลยครับลำบากมากครับ นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะกลับไปที่รีสอร์ทก่อนนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ